ความสำเร็จที่เป็นประจักษ์พยานของ Neta V ก็คือ การมียอดจดทะเบียนอย่างมั่นคงราว แปดร้อย คันต่อเดือน ชนิดที่ว่าแบรนด์รถยนต์น้ำมัน ห้า ประตูบางแบรนด์ดัง ยังทำยอดขายไม่ถึงเลย ถ้าให้พูดตรงๆ ความสำเร็จของ Neta V ก็มีเหตุผลหลักก็คือ ราคาจำหน่ายในปัจจุบันก็แค่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ถ้าถามว่ามันแพงกว่าพวก Volt อี วี เป็นแสนๆบาท แล้วทำไม Neta V ถึงสามารถครองเมืองครองใจผู้คนได้มากกว่า อี วี ราคาถูกล่ะ คำตอบง่ายๆเลยก็คือ Neta V มันยังดูเป็นรถที่ครอบคลุมการใช้งานบนท้องถนนจริงๆ ได้มากกว่า อี วี คันเล็กๆ น้ำหนักเบาๆ ราคาถูก ทำให้ผู้คนที่จะซื้อ อี วี สำรองไว้ใช้งานเป็นคันที่สาม คันที่สี่ของบ้าน ต้องคิดเผื่อล่วงหน้าในยามที่จะต้องขับขี่บนถนนหลวงจริงๆ เมื่อได้ลองขับขี่ Neta V จริงๆ รวมถึงจับคันจริงแล้ว ขนาดตัวรถก็อยู่ในระดับ B Segment Hatchback ทำให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาวได้มากกว่า สรุปก็คือตลาด อี วี ที่เป็นรถสำรองคันที่สามถึงสี่ของบ้าน ที่ให้ความมั่นใจในการวิ่งถนนจริง ราคาดี ออปชั่นไม่ต้องเยอะ ยังมีช่องว่างทางการตลาดอยู่อีกมาก แทบไม่มีคู่แข่งเลยนะ เอาจริงๆ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานนัก ตลาดกลุ่มเดียวกับ Neta V จะร้อนแรงและสั่นสะเทือนแน่นอน เมื่อเราได้เก็บข้อมูลจากกลุ่มที่ผู้ต้องการ byd Dolphin ในแฟนเพจ และล่าสุดสำนักข่าวประชาชาติยานยนต์ ระบุข่าวตรงกันแล้วว่า byd Railway Thailand อาจดั้มราคา byd Dolphin จากราคาดั้งเดิม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทอนบาทเดียวก็ แปดแสน บาทแล้ว เหลือแค่เพียง หกแสน กว่าบาทเท่านั้น เป็นการปรับราคาที่ต้องการมาแย่งตลาดเดียวกันกับ Neta V โดยพร้อมเปิดตัวและราคาจำหน่ายในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ byd Dolphin ที่จะจำหน่ายในไทย จะได้ใบหน้าแบบเดียวกันกับโฉมยุโรป ที่มีระยะ overhang ด้านหน้ายื่นยาวออกมา แตกต่างจากเวอร์ชันจีนที่มีด้านหน้าสั้นกว่า บางคนก็จะดูไม่ออกแต่ผมดูออกนะ โดยส่วนตัวแล้ว Kitsguy ขอชอบใบหน้าแบบยื่นๆแบบยุโรปมากกว่า เพราะว่ามันดูแข็งแกร่งและสมส่วนกว่าหน้าสั้นๆ แบบนี้คนไทยต้องชอบแน่นอน คาดว่าเจ้า Dolphin ราคา หกแสน กว่าบาท อาจจะได้สเปคเหมือนกับที่ commit ไว้ในไทยเมื่อไม่นานนัก ก็คือมันจะต้องมีระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ byd Blade Battery มอเตอร์ไฟฟ้า เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แต่ปัญหาสำคัญสุดๆเลยก็คือ byd Dolphin ที่มีราคาเริ่มต้นแค่เพียง หกแสน กว่าบาทนั้น จะกล้าอัดออปชั่นตามที่เคยพรีเซนต์ไว้หรือไม่ เพราะเอาเข้าจริงๆ ถ้า byd Dolphin หกแสน กว่าบาททำได้จริง อุปกรณ์มาตรฐานสุดหรูเช่น กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ทุกอย่าง น่าจะต้องโดนตัดไปเยอะมาก เพื่อให้ทำราคานี้อย่างง่ายๆ คือถ้าใส่มาหมดแม็กแล้วเนี่ย คิดว่าราคา หกแสน น่าจะทำได้ยากมาก เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นอกเสียจากว่า บี วาย ดี จะมีเกรดให้เลือกหลายรุ่น เหตุผลง่ายๆสุดๆเลยก็คือถ้า byd Dolphin อยากจะแชร์ตลาดกับ Neta V ก็คือเป็นรถตลาดสำรองคันที่ สาม ถึง สี่ ของบ้าน พวกเขาจะต้องทำราคาให้ต่ำเข้าว่าเอาไว้ เพราะกลุ่มลูกค้าต้องการแค่รถสำรองใช้งานเท่านั้น ขอแค่อย่าแพงก็พอ ซึ่งเอาเข้าจริง Neta V ก็ไม่ได้มีออปชั่นเลิศล้ำอะไรเสียนัก เพียงแต่มันลงตัวที่สุดในการเป็นรถสำรองของบ้าน และในความเป็นรถ อี วี ราคาแค่ หกแสน บาท หลายบ้านก็โอเค แต่ถึงแม้ว่า byd Dolphin จะแพงกว่า Neta V หลายหมื่นบาท คือสมมุติต่อให้ Dolphin ตั้งราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เราก็เชื่อว่า Neta V ลำบากมากแน่นอน เพราะพูดตรงๆว่า Dolphin มีคุณสมบัติของรถที่จะเป็นรถสำรองที่น่าซื้อมากกว่า ข้อแรกเลยดีไซน์ของ byd Dolphin ดูสวยงามกว่าทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสัดส่วนตัวรถของ Dolphin จะดูงดงามลงตัวกว่า ทั้งความสูงของรถที่ตัวพอๆกันด้วยซ้ำ และที่กินขาดเลยก็คือการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ทางฝั่ง Dolphin จะใช้วัสดุที่ดีกว่าฝั่ง Neta V มากๆ เอาเข้าจริงการออกแบบภายใน Neta V เนี่ยทำได้ฉลาดมากๆ ภายใต้ต้นทุนการสร้างที่ไม่สูง แต่พอเราจับเนื้องานวัสดุจริงๆ ก็พบว่าวัสดุของมันก็ให้อารมณ์เกรดเดียวประมาณ A segment เมื่อสมัย สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีที่แล้วอย่าง Kia Picanto และด้วยภาพลักษณ์การออกแบบที่ดีกว่าของ byd Dolphin มันน่าจะทำให้ขยายความภาคภูมิใจของลูกค้าที่เป็นได้มากกว่ารถสำรองในบ้าน ที่สำคัญ byd Dolphin อาจมีสิทธิ์ไปจับตลาดกลุ่มลูกค้าครอบครัวคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถ อี วี สำรองไว้ใช้งานเป็นคันที่สองของบ้านได้ด้วย ข้อ สอง พื้นที่ใช้สอย byd Dolphin เหนือกว่า Neta V อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าแพ็กเกจภายนอกของ Neta V จะดูเป็นรถใหญ่ในระดับ B segment hatchback ตรงกันข้ามกับเนื้อที่ภายในห้องโดยสารของ Neta V จะให้อารมณ์เล็กๆ แคบๆ แบบเหมือนรถ A segment สมัยก่อน คือมีเนื้อที่ legroom หลังไม่ได้เยอะมากมาย แต่อาศัยความปลอดโปร่งของบานกระจกห้องโดยสารที่ใหญ่โตชดเชยกันไปทำให้ดูเหมือนว่าจะไม่แคบ แต่จริงๆ เนื้อที่ legroom แคบมาก แต่ภายใน byd Dolphin ให้อารมณ์ B segment hatchback ของค่ายญี่ปุ่น แต่มีพื้นที่ legroom ตอนหลังสบายมาก อารมณ์น่าจะคล้ายกับ Nissan Tiida ที่เคยจำหน่ายในไทยเมื่อสัก สิบห้า ปีที่แล้ว และนี่จะเป็นไม้ตายสำคัญที่ทำให้ Neta V ได้รับผลกระทบหนักมาก จริงอยู่ตลาดรถ อี วี สำรองในบ้านเจ้าของอาจไม่ได้แคร์ว่าจะต้องนั่งได้กว้างขวางสบายทุกที่นั่ง แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีรถ อี วี สำรองไว้ใช้ในบ้านสามารถตอบโจทย์การนั่ง ห้า คนได้อย่างสบาย เพื่อจะต้องพาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้าน หรือพาแขกบ้านแขกเมืองไปเที่ยวบ้าง เจ้า byd Dolphin จะตอบสนองได้ดีกว่า บางคนอาจแย้งว่า byd Dolphin ยังแพงกว่า Neta V อยู่ดี แต่ด้วยความที่ตลาดพื้นที่ของมันเป็นรถสำรองภายในบ้าน จึงมีกลุ่มลูกค้าที่ยอมเพิ่มเงินนิดหน่อยมาเอา Dolphin ได้อย่างไม่ยากเลย เพราะมันไม่ใช่รถคันแรกของบ้าน ทำให้ลูกค้าไม่ต้องคิดมากคิดหนักในการผ่อน หรือซื้อเหมือนกับพวกรถอีโคคาร์ อีกทั้งเราเคยซาวเสียงคนที่มาจับจับจ้องจ้องรถคันจริง byd Dolphin ตัวเขายังบอกเลยว่าถ้า Dolphin ราคา เจ็ดแสน บาทไม่เกินจากนี้ พวกเขายินดีที่จะย้ายจาก Neta V มาซื้อ Dolphin ได้เลย แต่ทั้งนี้ทางเราต้องรอราคาจำหน่ายจริงว่า byd Dolphin ในไทยจะกล้าทำราคาเริ่มต้นไม่เกิน หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้หรือไม่ ถ้าทำได้จริงหมายความว่ายอดขาย บี วาย ดี Reve Thailand จะพุ่งสูงปรี๊ดแน่นอน และแน่นอนว่า Neta V กระทบเต็มๆครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับการดั้มราคาของ byd Dolphin ในไทยครั้งนี้ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ